สวัสดีครับ Jesada จันเรือง หกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สามแปดเจ็ดเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงผลของโค้ดนะครับ โค้ดตัวนี้นะครับ โดยที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะใช้เป็น Serial Monitor นะครับ ในการดูค่านะครับ ซึ่ง อาร์ เอ็น นี่คือเป็น set point นะครับ แล้วก็ ซี เอ็น คือค่าที่เรากำลังวัดได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น oscilloscope นะครับ เดี๋ยวจะลองปรับค่าดูนะครับ โดยการเพิ่ม set point นะครับ set point คือตัวนี้นะครับ ใน oscilloscope นะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟจะขึ้นไปที่ ห้า โวลต์นะครับ เป็นค่าสูงสุดที่เราตั้งไว้ แล้วก็ อาร์ เอ็น นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามจุดสามสาม นะครับ ซึ่งเป็นค่าสูงสุด และถัดมาจะดู disturbance นะครับ เป็นใช้ R ปรับค่าได้ตัวนี้นะครับ อาร์ เอ็น ใน oscilloscope ก็จะมีการเกิด disturbance ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะค่อยๆลู่เข้าค่าตัวเดิมนะครับ แต่ถ้าเราลด set point ลงนะครับ แล้วก็รอให้ลู่เข้าสักครู่นะครับ แล้วก็ปรับให้เกิด disturbance อีกรอบหนึ่งนะครับ กราฟก็จะตกลงมานะครับ แล้วก็จะค่อยๆลู่เข้านะครับ อ้าว อ้าว ได้ยินเลยขอบคุณครับ